ข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno 3 Pro ครับที่มีการปรับราคาลงมา และนอกเหนือจากข่าว OPPO Reno แล้วเนี่ยเรายังมีข่าวของ Nokia ด้วยที่มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยคือ Nokia 5.3 จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นเนี่ยต้องมาติดตามกันเลยนะครับมาที่ข่าวแรกดีกว่ามาพูดถึงการปรับราคาของ OPPO Reno 3 Pro โทรศัพท์มือถือกล้องคู่นะที่เป็นกล้องหน้าแบบชิคๆพร้อมกับการถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆมีระบบการชาร์จที่เร็วในราคาที่คุ้มกว่าเดิมครับหรือเพียง 13,990 บาทจากปกติ 18,990 บาทนะครับและรายละเอียดเพิ่มเติมของข่าวนี้เนี่ยจะพูดว่าสเปคของ OPPO Reno 3 Pro นะครับให้กล้องเซลฟี่มาสะใจด้วยความละเอียดสูงที่ 44 ล้านพิกเซลแถมกล้องหลังมา 4 ตัวด้วยกันพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว VOOC Flash Charge 4.0 ครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ราคาเดิมอยู่ที่ 18,990 ลดลงมาเหลือเพียง 13,990 บาทประหยัดลงมาถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวครับใครที่กำลังสนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่อยู่อันนี้อาจจะตอบโจทย์นะครับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือกล้องหลังที่มีการถ่ายภาพในเวลากลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่าง Ultra Night Mode แล้วก็มี Digital Zoom ถึง 20 เท่า แล้วก็นอกจากนี้ยังมี Ultra Selfie Mode มาให้ด้วยนะครับ Ultra Clearing 108 ล้านพิกเซล Image ถ่ายภาพชัดๆก็มีมาสำหรับกล้องรุ่นนี้ด้วย สเปคเบื้องต้นนะครับ หน้าจอเป็น Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้วความละเอียด Full HD Plus ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio P95 RAM 8 GB ROM หน่วยความจำ 128 กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Telephoto 13 ล้าน Ultra Wide 8 ล้านและ Monochrome นะครับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 44 ล้านบวก 2 ล้านพิกเซลครับ เซ็นเซอร์ต่างๆค่อนข้างครบ แบตเตอรี่ 4,025 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว VOOC Flash Charge 4.0 ความเร็วที่ 30 วัตต์ครับ มาพร้อมกับ Android 10 ColorOS 7 นะครับรุ่นนี้มีวางจำหน่าย 3 สีครับ ได้แก่สี Aurora Blue สีน้ำเงิน สีดำ Midnight Black นะครับ แล้วก็สีขาว Starry White Limited Edition ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจในราคา 13,990 บาท ใครที่สนใจก็ลองไปจับเครื่องจริงดูก่อนนะที่ Oppo Brand Shop ทุกสาขานะครับ สนใจก็ลองไปซื้อกันได้ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึง Nokia 5.3 ที่มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 65 พร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวครับ ราคาเริ่มต้นที่ 5,900 บาท มาพร้อมกับรุ่นเล็กไม่ว่าจะเป็น Nokia C3 Nokia 150 Nokia 125 มาครบๆเลย มาที่ Nokia 5.3 ก่อน รุ่นนี้จุดเด่นก็คือกล้องหลัง 4 ตัว หน้าจอขนาด 6.55 นิ้ว HD Plus นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 65 กล้องมี 4 ตัวเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซลครับ Ultra Wide ก็มีมาให้ Macro มาพร้อมกับ Android 10 นะครับ อัปเดตอย่างน้อยย้อนหลัง 2 ปีครับสำหรับรุ่นนี้มี 3 สีด้วยกัน ราคาและวางจำหน่ายจะจำหน่ายวันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปครับ ที่ทาง Amazon ในต่างประเทศนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือ RAM 4 GB หน่วยความจำ64 ราคาอยู่ที่ 13,999 รูปีครับหรือประมาณ 5,900 บาท รุ่นนี้วางขายในอินเดียนั่นเอง ถัดมาที่อีกรุ่นหนึ่งคือ Nokia C3 ครับ เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ หน้าจอเป็น IPS ขนาด 5.99 นิ้ว และยังมีปุ่มเรียกใช้งาน Google Assistant ให้ได้ด้วยนะครับ สามารถกดใช้งานได้อย่างตลอดเลย กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลครับ ให้มา 1 ตัว กล้องหน้าก็มีมาให้ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับปลอกคอเชื่อมต่อเป็นแบบเก่านะ Micro USB นะ ราคาและวางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่รุ่นเริ่มต้น แรม2 กิกหน่วยความจำ16 กิกนะครับ อยู่ที่ 7,499 รูปีหรือประมาณ 3,160 บาทครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ Nokia ในรุ่นนี้นะครับ ต่อมา Nokia 150 เป็นฟีเจอร์โฟนรุ่นใหม่ครับที่สามารถรองรับวิทยุ FM ได้ด้วย และรองรับการเล่น MP3 แบตเตอรี่ชาร์จครั้งเดียวก็อยู่ได้ถึงทั้งอาทิตย์เลย กล้องหลังเป็น VGA Camera มีไฟแฟลช LED มาให้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,299 รูปี หรือประมาณ 970 บาทเท่านั้นครับ และอีกรุ่นนึงคือ Nokia 125 นะครับ เป็นฟีเจอร์โฟนอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาประหยัดขึ้นนะครับ ฟังก์ชันต่างๆค่อนข้างครบแหละ มี FM มาให้นะ ใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนาน เน้นการโทรเข้าออกอย่างเดียวเลย ราคาอยู่ที่ 2,299 รูปี หรือประมาณ 840 บาทครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ใครที่เป็นแฟนๆโนเกียนะครับ ก็สามารถเม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้ หรือใครต้องการซื้อ OPPO Reno 3 Pro ก็เม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆแล้วก็นิ่งเราต่อไปครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย